สบายดีพี่น้องพูเพอะกันอีกแล้วกับสา,าวล่าวบาวแทงคนประทินมูนี้สา,าวล่ากับบาวแทงกะสิมีเหลืองเลา่าเกี่ยวกับชีวิตของของสา,าวล่ากับบาวแทงเองเนาะมาเล่าให้ทุกคนได้ได้ฟังกันคือเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า,า,วาเป็นยังสา,าวเล่ากับเบาแทงจึงได้มาเหตุงานเกี่ยวกับกเกษตรกรเนาะพี่น้องคือมันมันกะทุกอย่างมันกะมีทีไปทีมาเนาะคือ เริ่มแรกเลยก็คือเกิดจากการที่ทว่าเช้าเล่ากับบ่าวแทนเนาะได้มาทํางานในกรุงเทพเราแบบที่นี่ช่วง,งั้นมันก็เป็นช่วงที่แบบว่ามันมันบุ่ไววยเนี่ยจักหน,น่อยเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าเช้าเล่ากับบ่าวแทนในโตกงงานเนะาะวันนี้พ่อหลังจากที่โต๊งงานปุ๊บกษิีพญายามติดต่อหาหลายๆายคนเนาะซึ่งแบบว่กากษิอยางให้ข้าเจ้าซอยในเรื่องการหางานเนี่ยละเนาะพี่น,อน้องบที่นี่ก็คือ ไล้หม่องที่โทรไปก็คือเต็มเบอร์ทุกหม่อ,มองเนาะจนจน,จ,นจ้าเราก็บาแทงรอมาเก,กือบเดือนเนาะตอนนั้นก็เลยได้มองจ้ากับคนคนหนึ่งซึ่งเขาเจ้าเห็ดอาชีพเกษตรกรแลวเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็เลยแนะนำว่าลองไปเห็ดลองเบื้องบ่งบอที่เรกกับก,กะบุคิดว่าสีเห็ดได้เนาะพี่น้องเลยกะ็คือบอกตรงตรงเลยว่า ก็บ่ค่คอยหมักเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ด้วยค่วมที่ว่าสถานการณ์มันบีบบังคับเนาะก็เลยจําเป็นต้องไปเห็ดล่องเบิ่งบานนี้หลังจากที่ว่าไล้ตัดสินใจไปเห็ดเนาะเช้าเราก็มาแท้งกับอาจารย์ผู้หนึ่งที่ว่าเพิ่นเห็ดเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรนี่ซึ่งอาจารย์ผู้นี้นี่คือเพื่อนเป็นมือปูเนาะคือเิ่นเพิ่นสามารถอ่า เห็ดทุกอย่างหลเกี่ยวกับเกษตรกรเนาะบอวว่าในเรื่องของการปุ่มดินการปลูกพักการดูแลพักหรือว่ารวมไปถึงการที่แบบว่าจัดการปัญหาทุกอย่างหนยเนาะพี่หน้องซึ่งซึ่งเจ้าเล่าก็บอแทงกะได้ไปใช้ชีวิตคือว่าไปห่วมงานก็เพิินเนาะก็คือว่าเป็นโอกาสดีๆเนาะคือตอนแรกกะบริคิดว่าเป็นความโชคดีหรือว่าเป็นอย่างเนาะก็คิดว่าเออก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา พราะว่าอาชีพเกษตรกรนี่เนาะพี่นนอะคือบอกตรงๆเลยนะว่าถาใจโบมักนี่คืออยู่ประดเนาะพี่นนอะซึ่งที่แหลกนี่ยชาวราก็บอแทงกับบดทคิดว่าหมากเนาะคิดว่าเออเหตุไปสนสนแหละพอพอได้อยู่ไปวันๆพอได้เงื่อนสมัยทางบานเนาะพี่้องแต่ว่าบานหลังจากที่ว่าได้เหตุมากคือซึ้ว่ามันแบบชีวิตมันมันดีขึ้นนะพี่นนอะ คือว่าอันนี้คือเฮาเหตุเกษตรกรแบบอินทรีย์เนาะคือคือหมายถึงว่าเฮามีความสุขกับการเหตุงานเนาะพี่นนองจากการที่ว่าเขาเคยเหตุงานแบบเมื่อยกับงานเขียดกับงานแบบคือไม่ยังหลายๆอย่างเนาะพี่นนอะเดี่ยวกับการเหตุงานกับอาชีพแบบเอ่อตรงพบเหอกับคนหมากหนาหายตานะพี่น้อเสึ่งก็คืออย่างทีห่หูกันเนาะกับอาชีพ คือสาวหลีงส,สิสิบเป็นคนมักแบบหนักเนาะก็เลยก็เลยมาจับจุดตัวเองได้ว่าเป็นยังจะคิดว่าอาการที่มาเหตุกเกษตรกรเน,นี่ยมันทุงสิมันมันมันเป็นเหลืองดีแล้วก็เหตุนในชีวิตดีคือนนอะพี่น้องคืออตอนแรกคะคือ เฮ็ดงานเนอะเห็ดพอเฮ็ดงานไปถึงเวลาพักกับผักก็คือแบบปกติเนาะแต่ว่าห้ามาสังเกตุลงแล้วหลังจากที่ว like ่าห e ้ามเห็ดไป็แล้วว่าในลงมือไปเห็ดแล้วบันเห้าสิ่งที่เห้าสิ่งที่เห้าคิดว่าห้ามมีควาสุูก็คือเห้ากลับมาเบิ่งสิ่งที่เห้าไ้เห็ดไว้คืออย่างอ่าย่างกะเหล่ต่เนาะที่เห้าอ่ายังเช่นว่าห้ามปลูกทัวบบหรือว่าห้ามปลูกอะไรอยงต่างๆนานาเนาะบันเห้ากับสิกลับมานั่งเบ่งผลงานจากของเนาะก็คือ จุดนั้นแหละคือมันเห็นใ้เฮามีความสุขคือว่าในสิ่งที่เฮาเห็ดไปนะคือมันมันก็ค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับเฮาเนาะพี่น้องคือหมายถึงว่าในสิ่งที่เฮาเห็ดนะมันก็สิออกดอกออกค้นหรือว่าพลนผลิตกันยังต่างๆเนาะมันก็สิงอกเงยออกไม้เฮาเด้เห็นซึ่งเฮาเฮากบมานางคิดนะคะมันกับเป็นเรื่องที่มีความสุขเนาะพี่น้องคือเหมือนกับว่าเฮาเด้เฮาเลยใช้ชีวิตแบบ แบบปลอดสารทุกอย่างแบบคือคือการอยู่การกินคือฮะแบบปลอดภัยทุกอย่างเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าความสุขที่ว่าหลายๆายคนกับอาจสิมองหาอยู่แต่ว่ายังบม,มีโอกาสเนาะอันนี้คือคือเป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวเราอยากมาบอกหายบ้างคือว่าการเอากกเกษตรกรเนี่คือบางคนอาจสิคิดว่ามันเป็นเป็นงานที่แบบว่า ทุกแน่ลำบากแน่อันนี้ก็คือยอมหาว่ามันกระทุกเนาะแต่ว่าสิ่งที่เฮาได้ก็มันก็คือว่าเฮามีความซุกเลยกะสุขผาพี่แข็งแห่งเนาะเพราะว่าเฮาอยู่กับสิ่งที่ปลอดโลกปลอดซานปลอดอย่างทุกทุก,ท,กทุกอย่างเนาะคือเฮาได้กินพักสดๆดแบบปลอดซานเนาะพี่เนอะมันก็เป็นพวภพมิมใจอีกแบบหนึ่งเนาะพี่นนองจากที่ว่า ชาวเรากระบาวแทงน,นี่ก็คือชีวิตนี่ก็คือติดลบเนาะก็คือศูนย์ข้ามาไมถึงเอ่อาศูนย์่คือไมายถึงว่าจากคนที่มมีความหูยังเลยเกี่ยวกับการปลูกพักหรือว่าการเห็ดอาชีพกเกษตรกรนี่นาะ,ะก็คือเริ่มเฮี่ยนหูมาเลยๆเนาะพือเอนาะ ก็ค <c oughs> ออืออาจารย์นั่นแหละอาจารย์ที่ว่าซาเราก็บ,บาแทงเด็ไปหุวใจกเ็เพื่อนเนาะเพิ่นก็สีบสอนทุกอย่างเนาะคือเพิ่นเพิ่นใจดีดีเนาะพี่น้องทุกมือน,นี่ยก็ยังติดต่อกัน,นอยู่เนาะกับอาจารย์ที่ที่เพื่อนได้สอนทุกอย่างเนาะคือเพื่อนสีซสอนให้ห้ามหูทุกอย่างเริ่มจากการาปรุงดินการยออ เมล็ดหรือว่าหย้าต่างๆคือเกี่ยวกับเกษตรกรนี่คือคนสีซ้อนฮาถูกอย่างเนาะจนจนว่าทุกเหมือนี่คือคือสาวเล่าก็บาแทงนี่คือสามารถไปซ้อนคนอื่นได้เหมือนที่ว่าเปิ้ซ้อนสาวเล่าก็บาแทงในวันนั้นเนาะคืออันนี้คือเป็นค่วมโชคดีอีกแบบหนึ่งที่สาวเล่าก็บาแทงกะหากสิมาขนพบว่าอ๋อนี่แล้วคือค่วมโชคดีที่ว่าในคววมโชคหลายในเหมือนนั่นกะ ยังมีความโชกดีในหมือหนีหนากก็คือมันอาจสีโบดรูลาเนาะพี่หนอกแต่ว่ามันกะคือเป็นหนึ่งความภูมิใจที่ว่าเฮ้าเฮาเด้เหตุใดคือคนคนหนึ่งที่ว่าเฮ้าบบดีจบทางด้านนี้มาเนาะแต่ว่าเฮ้าก็สามารถปลูกพักแบบปลอดสารพิดกินเองคือว่าอาชีพนี้มันสีดี มองที่ว่าเขาสามารถไปต่อยอดเองได้เนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็คืออาจจะยังบ่ถึงจุดหน้นเนาะคือค้อม,มือนี่เสาเหลาก็บอแทงก็ยังเป็นลูกจ้างคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่าอาจสิแบบว่าอาจสิแบบว่าเพิ่มระดับขึ้นมาอีกจังหน่อยจากคนใช้แรงงานธรรมดาก็คือคือสาเลลาก็บอแทงน,น,นีมาในฐานะที่แบบว่าคนที่สามารถที่สิบป,ปูก หรือว่าดูแลเองใดทั้งหมดเนาะคือฟาร์มที่ว่าสา,าวเล่ากับเบาแทงยูทูบเมอนี่ก็คือว่านี่เนาะเป็นเป็นฟาร์มยู่เทิงดาดฟ,ฟาเนาะพี่นอ้องอันนี้คือเป็นฟีมือของสา,าวเล่ากับเบาแทงทั้งหมดเนาะที่ว่าดูแลกันเองจัดการกันเองเริ่มจากาการปุงดินหรืกการดูแลอย,อย่างต่างๆคืออันนี้คือเป็นขั้มหูส่วนตัวเลยเนาะที่ว่าสาวเล่า,ลากับเบาแทงได้ พัฒนาฟีมือตัวเองจากคนที่บุกเป็นยังจนกลายมาเป็นคนที่แบบว่าสามารถดูแลยัเง,เงเองทุกอย่างได้เนาะอันนี้ก็คือหนึ่งความภูมิใจของสาวล่าที่อยากมาวอาต่อให้พี่น้องได้ได้ฟังกันเนาะชีวิตคนเฮาบางทีมันก็นบโบ้ไดสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างเนาะพี่น้องมันก็ซีมี ผิดหวังแน่สมหวังแน่ปะปนกันไฟเนาะแต่กะอ่าเห้ากะบุควสิทถอมันเนาะก็คือจังเศ้าเล่าถุกเหมือนี่จากการที่เห้าโบวบถอในเหมือนั้นเนาะมันก็เหตุให้เห้ามาถึงจุดหนีได้โดยที่เห้าบ่ต้องไปหลุดล้นอีหยังมากมายก็คือนี่แหละกะตามขย่มเนาะพี่น้องก็เหตุไปเรื่อยๆกับบุคิดว่าเห้าสีมาถึงจุดหนีได้เนาะพี่น้องถึงมันสีโบ่แมันจุดที่สูงที่สุดแต่ว่ากะ เป็นจุดหนึ่งแหละที่ว่าเอา่เข้าภู่มใจในสิ่งที่เฮ้าเหตุใดเนาะพี่น้องเพราะว่าการที่เฮ้าสิปลูกพักแบบปอซานผิดกินเองได้เนี่ยเอ่สาวลาวคิดว่ามันโมเมนเรือยงง่ายๆเนาะที่ทุกคนที่สามารถเหตุใดเนาะคือเฮ้าก็ต้องเรียนรู้มาก,ก่อนในเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้าต้องปรุงดินจังไดดูแลจังไดหดหนามแบบได้อย่างสีเนาะเพราะว่าหลายๆายคนที่ว่า อยากเห็ดอชีบนี่คือว่าขึ้นมาเทิงฟามนี่เนาะกสิพยายามถามกันเขามาว่าปลูกจังไดดูแลจังไดหรือว่าปรุงดินแบบใดอ่พาพักเข้าถึงสีแบบว่าจะเริ่มเติบโตได้ดีแบบนี้เนาะพี่น้องอันนี้คือสาวลาวกสิผ้าชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะในระหว่างที่ที่เราชีวิตของตัวเองให้ทุกคนได้ฟังเนาะก็คืออยากให้ทุกคนได้เบิงน้ำเนาะว่าสาวลาวก็บบ่าวแทางนี่ ปลูกย่งแน่ได้เนาะบนบนฟาร์มแบบนี้เนาะคืออันนี้คืออ่าเป็นสิ่งที่แบบว่าบ้านเฮาอานยังสีโบไปถึงถึงขันหนีได้เนาะแต่ว่าแต่ว่าทางทางหนี่นก็สามารถด,ดว้วยแบบแบบที่ว่าแบบขาเจ้า เมืองขาเจ้าเป็นเมืองที่แบบว่าพัฒนาแล้วเนาะข้าเจ้าก็สิาสาม,มาถแบบผลคิดวิธีอยังต่างๆคือบางบางคนในี่ปุูกแต่ว่า,ามีพื้นทีน่เนาะพี่น้องเขาเจ้าก็คือมาอ่าดัดแปลงหรือว่าปรับปรุงเห็ดให้มันสาม,มารถปลูกได้เนาะพี่น้องอน,นี้ก็คือยอมหับว่าประเทศไทยเขาเจ้าเก่งเนาะนีะ่นก็คือเป็นผลงานที่ว่าชาวเราก็บอแทงเลยลงมือเห็ดเองทุกอย่างเนาะพี่น้อง คือบางที่นี่หฮาวบ่ต้องไปไปเฮียนจบมากอกเกี่ยวกับอันนี้แต่ว่าเพราะเพียงแต่ว่าหฮาใจมกักเนาะพี่นนอะทุกอย่างเหตุใดเนาะพี่นนอะบ่่จําจเป็นต้องว่าโอ้ยหฮาต้องมีามู้จบปริญญยงปริญญาเนาะบ่เกี่ยวนะพี่นนอะอันนี้ขืนอยู่ก,ยกับใจหล,หลวๆเนาะทีฟาร์มห้างนี่ก็สิปลูกหลาย่างเนาะคือ ปูทุกอย่างที่กินแล้ะก็กินทุกอย่างที่ปูกเนาะคือเฮาปลูก,กินเองโดยที่เฮาปูต้องไปเสียงเงินสื่ออยู่อยู่ตลาดเนาะพี่นเนี่คือประหยัดค่าใช้จ่ายร้ายเนาะพี่น้อะคือทุกเมื่อนี่แถบสิบริสุรยังกินเนาะกินพักกินยังนี่ตามชวนตามยังนี่ก็คิดว่ามันก็ข้อพีอยังแล้วเนาะพี่เนาะสิมีปลูกมักเล่นปูยังหลายหลายอย่างเนาะ นี่แหละพี่น้องชีวิตคนคนหนึ่งเนาะกลัวสิมากหัวจุดนีได้มึงบางที่มันเกิดต้องประสบผุพ่ออยังไล้ล่ายางเนาะพี่น้องซึ่งเฮาก็ต้องใส่กุ้มอดทนสูงสมควรเนาะพี่น้องถามว่าสาวเล่ากับบาดแทงเนี่เป็นคนเก่งบอกกับบุตรทั้งขันว่าเป็นคนเก่งเนาะแต่ว่าโดยความที่ว่าเฮาเฮาคิดใส่สภาพพ้นเป็นจริงของครอบครัวเฮาเนาะคือเฮาตนทุนเฮานี่คือเฮามีความลำบากมาก่อนอนั่นแหละคือเป็นแรงพักดันเหตุไห้เฮาอยากเหตุ แล้วก็สู่ก็มันหลายๆอย่างคืออาชีพเกษตรกรนี่คือบริยกงหายหลายๆคนมองข้ามเนาะคือมันอาสีลําบากแน่แต่ว่ามันอาสีต่อหอดในเฮ้าในวันขังหนา้าได้ซึงเศร้าเล่าก็กำลังพยายามอยู่ว่าอ,อยากไปตอหอดเองก็คือไม่งว่ากับเศร้าเล่ากำลังหาทุนอยู่เนาะพี่นนอะหาทุนที่แบบสีไปลงมือเหตุอยู่ประเทศล่าเองเนาะอยากอยากเป็นของจะของเองะนะอันนี้คือในวันนี้เฮ้าเป็นหลุกจางไปก่อนนะพี่นนองเพื่อว่าในวันที่ เอาประสบคนสำเมร็จแล้วเฮาอาจสิมีสวนเป็นของเจ้าของเองอันนี้คือเป็นค่วมไฟฟันเนาะแต่ว่าฟันนั่เป็นจริงหรือบ่จริงกะอันนี้ก็ต้องติดตามกันแบบยาวๆเนาะพี่เนาะอันนี้คือเป็นค่วมฟันเนาะทุกคนมีค่วมฟันแต่ว่าฟันนั่นสิสำเมร็จหรือบ่ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองเนาะพี่เนาะ้าเฮาบ่โบถอถอยหรือบ่ยอมแพ้หรืออาจสิฟันนั่นอาจสิเป็นจริงก็ได้เนาะพี่เนาะ จังได้กะขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆน้ำเด้อพี่น้องจังได้กะอย่าลืมติดตามสาวเลาว่ากระเบาาแทงหรือว่าคลิปอีนั่งต่างๆที่สาวเลาว่ากระเบาาแทงลงไปกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามไว้น้ำในเด้อพี่น้องเพื่อสิสิเป็นกำลังใจให้สาวเลาว่ากระเบาาแทงในการเหตุคลิปต่อไปให้พี่น้องได้ฮับเบิงรับชมเล็กน้อพี่น้อง